สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ผักขะแยงนะครับ ผักขะแยงนะครับ บางพื้นที่ก็มีบางพื้นที่ก็บ่มีเนาะนะครับ ตัดเอาเลยครับนี่นี่นี่ผักขะแยงงามๆนี่นะครับ อ่าเฮาบ่อยากให้เพิ่นตายนะครับถ้าต้นเพิ่นแก่ออกดอกมาเพิ่นจะตายนะครับเฮาก็ตัดขยายพันธุ์เลย นะครับตัดลักษณะนี้นะครับจะมีรากติดหรือว่าพี่น้องตัดสูงๆก็จะมีตรงคอนะครับ อ่าเฮาก็ตัด ออกมากอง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 ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกกระถางเลือก ถังกะละมังแตกนะครับ <laughs> เอามาเลยพี่น้องนะครับเมื่อมันแตกเขาก็เอามาใส่ประโยชน์นะครับ ใส่ประโยชน์หลายๆอย่าง ดอกดินก็จะตัดนะครับตัดจำเท่าใดแห่งแต่นะครับกระถางนี้เขาก็จะแตกพุ่มนะครับ ขยายพันธุ์เยอะนะครับเขาก็ใส่หลายๆกระถางขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆ นะครับสั่งรายได้ให้เด้พี่น้องสั่งรายได้ให้เด้นะครับ อืมกระถางละยี่สิบสามสิบบาทถ้ามีสิบกระถางกัน โอ้ กินบ่หมดเฮาก็ขายยกกระถางเลยนะครับ อ่าแต่แม่นใส่กระถางจังซี่นะครับดอกดินก็จะขายทั้งกระถางก็จะประมาณหกสิบบาทนะครับเป็นหยังจังขายหกสิบบาทอืมกระถางนี่ยี่สิบห้าบาทนะครับยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนะครับกระถาง อ่า เฮาก็บวกค่ากระถางเฮานำ เฮาก็ขายประมาณนั้นจ้ะคุถังกะละมังแตกที่มันแตกเฮาโยนถิ่มเฮาก็บ่อยากขายบ่อยากขายก็เอาดินมาใส่นะครับเอาดินมาใส่ เลือกดินดีๆเด้อพี่น้องนะครับดินดีๆอย่างสั้น สิหาจังใดนะครับดิน เฮาก็เอาหน้าดินนะครับตามทงไร่ทงนาหรือว่าที่พี่น้องเห็นว่า คำว่าดินดีก็ต้องนะครับดินร่วนซุย นะครับบ่มีสารเคมีตกค้างอหย่างมุนั่นล่ะเพราะว่าเราต้องบริโภคเองนะครับผักกะแยงใส่ต้มใส่แกง ใส่ออมใส่หมกนะครับ โดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮาชื่นชอบในกลิ่นของผักกะแยงนะครับที่กินสดแจ่วสดแจ่วป่นแจ่วตำบักหุ่งนะครับแจ่วลาบแจ่วก้อยก็แล้วแต่นะครับพี่น้องเมื่อเฮาได้ดินมาแล้วนะครับดอกดินนี่นะครับเอาดินข้างๆคอกควายนะครับวิธีเอาดินข้างๆคอกควายของดอกดินนั้นก็จะเมืองว่า ดินตรงจุดนั้นนะครับมีไส้เดือนหรือว่ามีขี้ไก่เดือนนะครับมีขี้ไก่เดือนตัวน้อยๆใหญ่ๆหลายบ่ถ้าตัวน้อยๆใหญ่ๆหลายแปลว่าดินนั้นบ่มีแก๊สนะครับ ดินตรงนั้นบ่มีแก๊สแล้วก็อุดมสมบูรณ์เฮาก็เอาใส่กระถางด้านล่างกระถางนี้เฮาก็เอากาบมะพร้าวรองนะครับเพื่อสิได้ซับความชื้นไว้ช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงที่บ่มีฝนตก นะครับเฮาก็เอาน้ำใส่เลียนแบบธรรมชาติก็คือเฮ็ดให้เหลวๆจักหน่อยนึงนะครับเอาไม้เอาหยังก็ได้นะครับ เฮ็ดให้เหลวๆแล้วก็มีน้ำ อ่าเจ๊ะแจ๊ะเจ๊ะแจ๊ะอ้อเจาะไอ้แจ๊ะนั่นแหละ <laughs> เสียบลงไปแล้วพี่น้องนะครับเสียบเนี่ยดอกดินตัดมาไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับนี่เนี่ยครับพี่น้อง อ่าเมื่อเขาได้ดินแล้วเขาก็เสียบลงไปเลยนะครับ บ่ต้องเสียบเลิกหลายดอกเด้อพี่น้องนะครับเห็นจะมีขออยู่เสียบเลยขอนิดนึงนะครับ เกือบถึงสองขอนะครับเขาก็เสียบนะครับเสียบไป นะครับ อ่ายาวๆสิสามารถที่จะตัดสองท่อนได้นะครับดอกดิน บ่ตัดละสองท่อนเสียบเลยนะครับให้พี่ให้น้องเขาเมืองว่าอ่าเราสามารถที่จะ นี่นะครับตรงนี้เขาก็จะหักได้นะครับ เด็ดเอาได้นะครับดอกดินเนี่ยจะบ่เด็ดนะครับเพราะว่าเขาจะช้ำมากก็ใส่กรรไกรนะครับตัด เสียบลงไป เสียบทีเสียบห่างก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องว่ามีผักขะแยงหลายบ่นะครับแต่มีผักขะแยงหลายก็ เสียบไปเลยนะครับเมื่อเขาติดหากเขาจึงคอยมาตัดนะครับตัดออก อย่าปล่อยให้แก่แล้วก็เป็นดอกเด้อเพื่อนๆนะครับแต่ปล่อยให้แก่แล้วเป็นดอก เดี๋ยวเพิ่นสิตายนะครับ ตายแล้วก็สิเกิดให้ได้กินอีกนะครับวิธีเฮา บ่ให้เพิ่นตายหรือว่า อ่า ได้กินตลอดปีก็คือต้องตัดนะครับเมื่อเพิ่นขึ้นยาวจังซี่แล้วเฮาบ่กินเฮาก็ต้องตัดออกนะครับตัดออกแล้วก็ใส่กระถางใหม่ นะครับไปเรื่อยๆส่วนตอนั่นก็จะเกิดไปเรื่อยๆเฮาให้น้ำนะครับในช่วงที่บ่มีฝนตกช่วงใดที่มีฝนตกชุกนะครับก็บ่เป็นหยังช่วงนี้ก็จะมีฝนตกชุกเนาะพี่น้องเสียบเข้าไปนะครับเสียบลงไปเลย เสียบจึ๊บเสียบจึ๊บโอ้ยหอมหอมหอมพี่น้องหอมหอมผักขะแยงคือจังเพลงเพิ่นว่าละนะครับหอมดอกผักขะแยง <laughs> อืม อันนี้บ่ทันมีดอกคันมีดอกนี่ก็จะตายนะครับเพิ่นจะแก่เหลือง อย่าให้เป็นดอกแล้วก็นะครับตัดออกเรื่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อย สามารถที่จะขายได้นะครับเพื่อนๆก็ อืม ยกไปทั้งกระถางนะครับที่กระถางหน่อยกระถางใหญ่ก็ได้คือกันนะครับเมื่อเฮาได้ที่ต้องการพอใจเฮาแล้วนะครับ เฮากับปล่อยเพิ่นไว้จังซี่แล้วนะครับเดี๋ยวเพิ่นติดหากนะครับเพิ่นจะติดหากเพิ่นก็จะเฉาแหน่จักหน่อยนะครับสลบสไลด์ไปจัก สองสาม มื้อเวลาเดี๋ยวเพิ่นก็ฟื้นขึ้นมานะครับก็จะงามจังซี่ล่ะครับ วิธีบำรุง ก็บ่ได้ยากนะครับเอา มูลสัตว์นะครับผู้ใดเลี้ยงงัวก็เอาขี้งัวผู้ใดเลี้ยงควายก็เอาขี้ควายนะครับผู้ใดเลี้ยงไก่ก็เอาขี้ไก่ นะครับเอามาโรยนะครับอยู่ในนี้เฮาบ่ต้องการใส่สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีเฮาก็ใส่มูลสัตว์นะครับ เอามาโรย วิธีนะครับบ่ให้ ผักขะแยงเฮาตายนะครับมูลสัตว์เฮาก็ควรจะแช่น้ำไว้สักก่อนจักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อให้แก๊ส อยู่ในมูลสัตว์นั้นออกนะครับ แก๊สชนิดนี้จะเฮ็ดให้ต้นไม้เฉานะครับเพราะว่ามีความร้อนอบอ้าวอยู่ในตัวนะครับถึงสิแห้งแล้วก็แล้วแต่นะครับถึงสิแห้งก็ตามสร้าง พี่น้องก็ลองนำเอาเทคนิคนี้นะครับไปใส่กับต้นไม้อยู่ในหัวในสวนของพี่ของน้องนะครับนิดๆหน่อยๆถือว่า นะครับ ดอกดินมาเว้าก็อาจจะนะครับ บ่คือเฮาเฮ็ดเองนะครับ บางคนก็เฮ็ดไปแล้วนะครับ อืม ประสบผลสำเร็จแล้วก็ถือว่าเป็นปราชญ์เป็นหยังสำหรับท่านนะครับ ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับ ดอกดินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ ดอกดินก็เอามาแชร์ให้น้องๆที่บ่เคยนะครับ บ่เคยปลูกบ่เคยฝังบ่เคยนำปุ๋ยนะครับคอกไปใส่ว่าสิเอาไปใส่จังใดบางคนเนี่ยบ่เคยจริงๆนะครับบ่รู้ด้วยซ้ำว่าอ่าอยู่ในมูลสัตว์มีแก๊สนะครับ ชนิดหนึ่งที่เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาเหลืองนะครับ <laughs> เออเป็นหยังจังเหลืองมันมีความร้อนนะครับ ก็คือกันเฮาเอาแก๊สไปบ่มกล้วยนะครับ จากเขียวๆก็จะเหลืองจังซั่นล่ะครับเทคนิคอ่าในการสังเกตของเฮาว่าเฮาเอาปุ๋ยคอกมาใส่เป็นหยังต้นไม้จังเหลือง บางคนเอาขี้ไก่ไปใส่รอบๆเงาต้นพริกนะครับ ต้นพริกก็จะเหลืองใบคุใบหล่นนั่นแหละครับ เป็นอ่าแก๊สนะครับ เพราะว่านะครับเฮาเอาไปโรยรอบเงาปุ๊บนี่นะครับ ต้นไม้นะครับก็จะมีหากฝอยนะครับ ซึ่งต้องการออกซิเจนนั่นก็คือคนเฮานี่แหละครับ ต้องการออกซิเจน ต้องการหายใจเมื่อนะครับขึ้นมาหายใจถือความร้อนนะครับ ถือความร้อนจากมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์เมื่อมาถือความเย็นนะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์อยู่ในมูลสัตว์นั้นนะครับทำงานเมื่อจุลินทรีย์ทำงานก็จะเกิดปฏิกิริยานะครับ เกิดความร้อนเฮ็ดให้ต้นพืชของเฮาเฉานั่นเองนะครับ พี่น้องก็ลองหารายละเอียดบ่จำเป็นต้องเชื่อดอกดินนะครับ พี่น้องไปทดลองเบิ่งเอานะครับแต่ดอกดินก็มาเว้าอ่าให้พี่ให้น้องคร่าวๆนะครับ ดอกดินก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญหรือบ่แม่นนักปราชญ์แต่ว่าดอกดินเฮ็ดทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างก็ต้องเก็บข้อมูลไว้เพื่อจะได้พัฒนาตัวเองนะครับ เมื่อเฮามีข้อมูลแล้วเฮาเฮ็ดมาแล้วนะครับอ่าดีก็อยากเอามาแชร์ให้พี่ให้น้องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสำหรับท่านที่บ่เคยสำหรับท่านที่เคยดอกดินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่บ่เคยเบิ่งคลิปดอกดินแล้วนะครับ ไปเฮ็ดเบิ่งว่าโอ้ยมันดีคือจังพ่อใหญ่ดินว่านะครับ ดอกดินดีใจนะครับ สิ่งที่ดอกดินมานำเสนอให้พี่ให้น้องเกิดประโยชน์กับพี่กับน้องที่ได้มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจในช่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณนะครับ เป็นพระคุณอย่างสูงพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ